ต่ำเกินนะ อันตรายพี่ ค่อยๆไป มันต่ำเกินแล้วหรอก
เออเมื่อกี้เห็นมันมีอยู่ที่บ้านก็นึกว่าถอดออกไง
ใต้มีอีกตัวหนึ่ง
เกือบโดนผมแล้วอ่ะ
ไกลว่ะเกินติดอ่ะจื่อเต็มที่แน่นอนอ่ะ
แต่คืนป้อนฮัลโหลแต่คืนป้อนฮัลโหลหุ่นนี่
ไปเลย
สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาไปออกค่ายนะครับ ไปทำบุญกันนะครับ ก็คือจะไปบริจาคของที่โรงเรียนบ้านแม่มุนะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอแม่แจ่มนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในการไปออกค่ายไปทำบุญในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะตัดเป็น 2 EP นะครับ ก็คือ EP แรกนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศตั้งแต่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็คือตั้งแต่เตรียมของไปซื้อของนะครับ ก็ตามในรูปนะครับ ก็คือ ซื้อของแล้วก็เตรียมของนี่คือตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงมืดเลยนะครับ ก็ใน EP แรกนี่ก็คือจะเก็บบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ไปถึงที่พักนะครับ ที่พักที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ที่ผมไปในครั้งนี้นะครับ ก็ไปกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับ กลุ่มเพื่อนๆเล่นบอลแล้ว ในนาม Q-HOUSE FC นะครับ ก็คือการไปออกค่ายแล้วก็ไปทำบุญแบบนี้นะครับ ก็เราก็ทำกันเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับสำหรับการทำความดีเพื่อสังคมนะครับ ในส่วนของบรรยากาศนะครับ ทั้งหมดของการเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นี่ก็เราก็มาถึงแถวจอมทองแล้วนะครับ
ถึงที่พักนะครับ ก็ในส่วนของบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตามชมกันในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ
โอ้อันนี้นึกว่าเอาไว้แม่เนี่ย ไว้บริจาคอีก
แต่ละคืนของคนแบกขึ้นมาอยู่อ่ะไอ้นี่หากับแบกขึ้นรถอ่ะ
นี่ผมไหวเหรอ ผมไหวหลัง
เออลองไปดูครับ นี่ก็จะเป็นสแลนเดอร์นะครับ จุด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  โอเค เฮ้ยมาเต้าอยู่โห
เต้า50 โล
ใส่กี่ข้าวเหลือกี่ข้าวเหลือได้ว่า ไอ้กอนเนี่ยเอาไง นี่นึกว่าไอ้กอนกี่เหลือ ก็วิดีโอนี้นะพามาทำบุญนะไปบริจาคของ ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ของบริจาคนี่ ก็ ป้าคุมหมดแล้วอะ ชิงช้าก็มี กี่คันวะ1 2 3 4 5คัน หนึ่งสวัสดีครับ ฝนมา จากชลบุรีก็มานะครับ มี นี่ก็จะเป็นสแลนเดอร์ ตัวนี้กระเป๋าเขาเนอะ โอเค นี่คือของบริจาค มีแมงด้วย
อัดวิดีโออ่ะหลุยเนี่ยเวลาเขาเล่นบอลเขาอัดวิดีโออ่ะได้หรอ
ขายสดหรือเปล่า
อ๋อ เกินไป
ที่เป็นหุ่นเด็กเนี่ยไปทำอะไร
ฮะ
หุ่นเด็กเอาไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วย บริจาคที่ ได้เลยว่านึกว่าการสอนอย่างที่บ้านนะครับ ที่ขึ้นมาหมดเลย
ไม่ผมตกใจ
ไอ้ต้น คือ ไม่ลืม พี่แอมเพราะก่อนที่โหอันชีอันหนึ่งไอ้ต้นเมื่อคืนกินฮาโลเอาฮาโลยัดหนักเลยตัวไอ้ตัวมีอีกตัวหนึ่งอยู่บ้าน ไอ้ต้นเอาฮาโลยัดหนัก
เออเมื่อกี้เห็นมันมีอยู่ที่บ้านก็นึกว่าถอดออกไง
ใต้มีอีกตัวหนึ่ง
เกือบโดนผมแล้วอ่ะ
ไอ้ไกด์ว่าเกิดติดอ่ะจื่อเต็มนี่แน่นอนอ่ะ
แต่คืนป้อนฮาโลแต่คืนป้อนฮาโลหุ่นนี่หว่าไอ้เมาแล้วเพี้ยน
ฉันละเออ คือละฉันอ่ะ เหนียวน้องแมวเนี่ย
หิวว่าไม่รู้
อย่างว่าครั้งเหลียวเนี่ยไอ้ตัวนั้น
นักร้องผู้หญิงน้องมาไม่นี่ละ
ยิ้มมาเหรอ
มันไม่แฟร์อ่ะมันไม่
เขาไม่ค่อยนั่นแล้วน้องเขาไม่ค่อยรับงาน
ไม่เห็นว่ะ เขาไทยไปเข้าห้องน้ำกันแค่มีสองคนอ่ะ
พอดีว่าเขา
วัยรุ่นนะครับ
ไปเติมน้ำมัน
อ๋อเขาน่าจะเข้าห้องน้ำกินข้าวสักอย่างนะ ไปหมื่นเดียวอ๋อ มันไปเจ๊รถเฮาไอ้นั่น เขาได้ขึ้นดอยถนนกันดีแนวเนี่ย
ผมไปไหนอ่ะ อะไร ง่วงแน่นอนเดี๋ยวตื่นเต้นแน่นอนกับเส้นทาง
หายตื่นเต้นเลยใช่ไหม
มันจะโค้งหน่อย
ของนิดหน่อย
ไอ้ตอนนี้เปลี่ยนที่หนักแล้ว
ลงเลยต้น
ไอ้ก่อนทางมาส่วนตัวเลยนะ
ได้ยังไงได้ยังไงเนี่ย
ไอ้เดินลงไปหน่อยวะ
มันบออนนะ บออนเลยนะ พอดีอะกะ ถ้ามันแข็งมาบกก้อถนนนะมั้ง ถ้ามันแข็งไปมันจะบกก้อถนนนะ พอดีอะกะ ตังมันหมื่นนะ
ไหน ไหน ไหน
เอาช่างมันดู
ว่าพอดีละ แล้วมันเอาขึ้นดอยแล้ว
ขึ้นดอยอย่างเนี้ยมันถนนมันมืดนี่ต้องประมาณนี้แหละ กว่ายางนิดนึง
นี่แน่นอน ต้องไปแกงไหนพวกนี้
ดอยถนนอะไรลูกเจียงไฮ้มานะ
เอาไปแล้วเหรอ รออย่าง
แล้วน้องเติมน้ำมันกันเดียวนะหมดละครบละ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอจอมทองนะครับจังหวัดเชียงใหม่ แล้ว การเดินทางก็จะเข้าสู่พื้นที่ของ
ไล่ใครตามใครปิดอ่ะ
ดอยอินทนนท์
701ไปก่อนเด้อ
วันนี้04
ลองพี่ผมให้
ฮะ
ไอ้ลองเทสกระตุ้น ไกล
ระยะนุ่ง
01 04 01 04
300 เมตร
รับ16ใบ1 2 3 4
ใช่ครับ
ไม่ระดับไหนระดับไหน1 2 3 4 16ได้รับระดับไหนตอนนี้ห่างกัน1 กิโลเมตรไม่ใช่1 กิโลเมตรประมาณครึ่งกิโลอ่ะ
ตัวหนึ่งผ่านขนส่งมาแล้ว
ผ่านตอนนี้ครึ่งกิโลเนี่ยตอนเนี้ยมัน004จะเช็คว่าวิทยุเนี่ยมันส่งได้แค่ไหน
ตัวหนึ่งอยู่หน้าตลาดป้ายเขียวๆตลาดอะไรไม่รู้
ไปเขียวหน้าเนี่ยนะ
รับ 16ได้ระดับ1 2 3 4อ่ะ
3 ครึ่ง
เรียนนักขนาดเนาะ
ต้นถอยลงไปก่อน
เดี๋ยวมีรถเก๋งคันหนึ่งมันลบกะเออมันลบ
เสียจังหวะหมดเลยโอ้ โหเหลือเลย บัดเลย
มันปัดขนาดนี้เลยกะ โอ้โห
ยางเขาตัวยางไอ้มันเคยแบบจริงๆไอ้ต้องเปลี่ยนยางนะยางบ่มีแล้วมีเวลาเปลี่ยน เอายางรถไอ้เอกมาฮือไอ้เอกมาฮือเรียบร้อยละ ไอ้เอกออกรถเด็กแช่6 เดือนเอง ไปเปลี่ยนยางใหม่ ยางหลุดของมัน
ต่ำเกินนะ อันตรายพี่ค่อยๆไป มันต่ำเกินแล้วหรอ
อืม ตอนนี้ก็มาถึงเข้าสู่พื้นที่เส้นทางของทางมาแม่แจ่มแล้วนะครับ สมาชิก อืม รอครบถ่ายรูปสักหน่อยพอละ
ตอนอยู่นี้จำได้ไหม
อืม
ที่เรามาจอดทุกปีอ่ะ
ตัวเขาเนี่ย นี่ครับสมาชิกตอนนี้มาแล้ว6 คันนะ ได้หมดเลย
มอไซค์ลงไปมันเอาขายันสองข้างลง
บิวไม่ย่างผมห่างเสียงพี่ฮอตโอ้ไปอยู่
แล้วก็ไอ้กายก็แซงครับออกไปเลย
มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้เนี่ยทางเข้าวัดโรงเรียน ทางเข้าโรงเรียนนี่ถ้าตกหนักๆนี่ก็เอาเรื่อง
3 2 1 1 2 3 ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ถึง แม่แจ่มนะครับ
แต่ว่ามันยัง แต่ว่ามันยังสูงขึ้นมืออ่ะ
อันนี้มันพ่นไงเฮ้ยไอ้คันแดงเนี่ยมัน
มันพ่นเลย
มันเกียวตู้ไง
เขาเฮเขามาเสียไง เขาเฮเขาเสียเขามาตกไง เขามาตกไง
แล้ว
ไอ้ต้องเช็คเกียร์ เชฟเรียบร้อยเลย
ไปเลย
แฟวหนึ่ง ครับ <laughs> ไอคนนั่งนะครับกลัว ไอคนขับนี่มันตึงสติมันมีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเอาถอยลงนี่เลย เลยตั้งลำนี่เลย มันเลยครับยาวเลยยาวเลย ค่อยๆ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  ซื้อกันซื้อกัน ขึ้นคือขึ้นตรงเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย โอเค จุ๊บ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  สบายมากสบายมากไต่เส้นนี่เลยครับ ได้เลย ค่อยๆค่อยๆโอเค หักหมดเลยครับหักหมดเลยฮะ เออเอาหัก โยกนิดนึงนี่ซื้อมาเลยมาเลยครับเอามาเลยมาเลยมาเลยได้ละได้ละได้ละมาเลย ฮะ อ๋ออันกะ แล้วก็ซื้อแล้วครับอันโล่งครับโล่งโล่ง โอ้โหเข้าอีก โอเคโอเคโอเค
เลย เอาบุ๊กที่ผมนอนทั้งหรอ ขนาดที่นอนน้องหรอน่ะเรา
เนี่ยเหมือนกัน
เบาอัดเบามาหักหัวมา
เหลือเหลือเหลือ ถ้าเอาหน้าเข้านี่ไปสุดปุ่นเลยนะ ติดต่อปุ่นเลยอะ
นักน้อยแข่งนักน้อย
เลี้ยวเลี้ยว
ดูที่นอนผมสิเนี่ย เขาหักไว้ให้เลยเนี่ยคนนอน
พอแล้วครับพอแล้วครับ ตอนนี้ก็เราวันนี้เนี่ยเราก็มาถึงที่พักแล้วนะ แล้วคืนนี้ก็ทำอาหารกินกัน พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ เราก็อยู่ที่โอโปโฮมสเตย์นะครับเราจะมาพักที่โอโปโฮมสเตย์ ทุกๆปีที่เรามา ทำจิตอาสา บริจาคของเราก็จะมา พักที่นี่ ที่เก่าเนี่ย
เอาแต่มาเจ้ากินข้าวนี่
เขาเตรียมมาให้เนี่ยวะ
นี่จะได้นี่ได้นอนกันนี่ เอาไม่ตัดนอน เอากินเมื่อคืนเรากินปุ้นกันมาเจ้าอ่ะมานั่งกินเทะเพราะแดดมันแหง
ก็มาถึงที่ แม่แจ่มแล้วนะครับแต่ว่า ในวันแรกของการเดินทางเราก็จะ มาพักมานอนที่ โอโปโฮมสเตย์นะครับก็คือจะเป็น โฮมสเตย์ของ พี่ในกลุ่มนะครับ ก็ในคืนนี้ก็จะทำ กับข้าวทำอาหารกิน แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อไปที่โรงเรียนแม่มุนะครับ ก็ วันแรกของการเดินทางครับจากเชียงใหม่ ครับก็มาพักที่โอโปโฮมสเตย์นะครับ
ก็นะครับวันแรกของการเดินทางนะครับ กลุ่มเราก็จะมานอนที่นี่นะครับก็คือโอโปโฮมสเตย์นะครับทุกครั้งที่เรามาออกค่ายจิตอาสา
บรรยากาศ
แล้วก็มาบริจาคของที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราก็จะมาพักที่นี่นะครับเราก็จะมาพักที่นี่ทุกครั้งที่เรา
เต็นท์ผมนี่อยู่ปันขาว
มาออกค่ายนะครับ ในส่วนของ EP นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับใน EP หน้าก็เราก็จะเดินทางจากที่นี่นะครับ จากที่นี่แล้วก็ไปที่โรงเรียนบ้านแม่มุนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ